สวัสดีค่ะ และกลับมาพบกับเมนูประจำวัน วันหยุด วันสุดท้ายของปี ที่หยุดยาวๆแบบนี้ วันนี้นะคะทุกคน ตื่นสายค่ะ เปิดตู้เย็นมาไม่มีอะไรเลย มีแต่หมูกับไก่ อ้าฉันจะทำอะไรกินดีนะ นี่เลยจ้ะ มีฟักทองของนนท์ที่เหลือๆอยู่ ฉันก็เลยอ่ะ ไม่ได้ทำแกงฟักทองมานานแล้วนะ เดี๋ยววันนี้ทำอะไรที่เป็นน้ำๆกินดีกว่า เพราะปกติเมนูที่ฉันทำเป็นเมนูหลักก็คือ ผัดผักอย่างเดียว เมนูผัดๆเนี่ยฉันจะทำตลอด วันนี้นะคะก็เลยทำเป็นแกงฟักทองหมูค่ะ มีทั้งกระดูกหมูแล้วก็หมูค่ะ นี่เลย ทุกอย่างคือ ไม่ต้องซื้อไม่ต้องไปตลาดของอยู่ในตู้เย็นเสร็จสรรพทุกอย่าง แม้กระทั่งใบโหระพานะทุกคน ใบโหระพาสดๆ คือฉันปลูกเอง ฉันสามารถใส่เท่าไหร่ก็ได้ นี่ไง อืมแล้วมันอร่อยอ่ะ นานๆทำกินทีนะ ปกติฉันเมนูแกงอ่ะ ฉันจะซื้อเขากินใช่ไหม แต่วันนี้ฉันทำ แกงฟักทองที่อร่อยที่สุด และนี่ถือเป็น the best เมนู the best ของฉันนะคะ ฉันไม่อยากจะคุยเลยนะทุกคน เมนูแกงฟักทองนะ อะไรที่เป็นแกงๆนะ ฉันทำได้อร่อยมาก อยากให้ทุกคนได้ลองชิม เอาเลยมาโชว์กันนะคะ นี่ แกงฟักทอง